จากตำนานและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ราชบุรีเป็นหัวเมืองของแคว้นสุวรรณภูมิ เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน โดยเฉพาะด้านศาสนาที่รับเอาศาสนาพุทธจากอินเดียมาแต่ครั้งรัชสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เมืองราชบุรีมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ยุคกรุงรัตนโกสินทร์อย่างเด่นชัด โดยมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านหรือปราการชั้นใน เป็นสมรภูมิสำคัญในการทำสงครามกับกองทัพพม่า ด้วยตำแหน่งที่ตั้งจากขุนเขาตะนาวศรีที่มีความอุดมสมบูรณ์ สู่ที่ราบลุ่มน้ำที่มากไปด้วยวัฒนธรรม ราชบุรีจึงมีลักษณะภูมิประเทศหลากหลาย เป็นมรดกทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ที่ชาวราชบุรีร่วมกันปกปักรักษาตลอดมา
ความเป็นมาของจังหวัดราชบุรีกันแล้วนะคะ และในตอนนี้นะคะดิฉันขอเชิญพี่น้องประชาชนไทยทั่วประเทศไทยค่ะ เตรียมตัวเคารพธงชาติ และขับร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆ กับพี่น้องชาวราชบุรีดัง ๆ เลยนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณ สวัสดีค่ะ